ในส่วนของน้ำเงินเนี่ยครับ ที่เป็นสีหลักเนี่ย มีความเยอะ ที่สุดเนาะแล้วก็แดงกับเขียว ในสีตรงเนี้ย มีน้อยจึงทำให้สีมืดเพราะฉะนั้นโดยรวมมันทำให้สีเข้มขึ้นพอสีเข้มขึ้น มันจะเข้าโซน navy เหมือนเดิมประมาณนี้ครับ
ไปกำลังไปกำลังไป
น้องรถเราคันไหนวะ ฟอง
ยืนยันสถานะแก๊งยืนยันทำไมอ่ะ
ลิมูซีนสีดำพี่ลิมูซีนสีดำ
ไม่เห็น
โอเคว่าแล้วเดี๋ยวไปสภา
เดี๋ยวเฮียขึ้นไปนะตอน สี่ทุ่ม 33
ไปไหนพี่
สภา เฮีย
ผมถึงแล้วครับ
ครับเขา เรียกตอน สี่ทุ่ม 33
เขาบอกว่าภายในไม่ใช่เหรอไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ต่อกัน
เนี่ยผมมาถึงแล้วนี่
ครับฮาเลม โอ
ครับคุณโทมัส
เค ไม่ใช่โทมัสครับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ เรามาแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเชิญตามผมมาที่ข้างล่างสะพานหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวพี่เบาอ่ะได้เดี๋ยวแก้ให้ครับ เดี๋ยวแก้ให้
พี่มะ พี่มะพี่
ครับห้าเล่ม
ครับผม
โอเค
ทดสอบ
เบื้องต้น
ทดสอบเช็ค test
แก๊ง หนึ่งมา report กับทางสภา ให้ตรวจเช็คสีของฮาเลม
สีเหรอครับ
ใช่ครับเรื่องสีที่เราแจ้งกับทางสภาว่าเป็น blue ถูกไหมครับ
ครับ
ในตรงเนี้ยโอเคสภาตรวจ recheck แล้วโอเค ในสีของเราอะ เนาะแยกอย่างนี้ก่อน blue กับ navy มันต่างกัน ตรงนี้เรารู้ใช่ไหมว่ามันต่างกัน
ใช่ครับ navy คือสีกลมจะเป็นน้ำเงินแบบเข้มมากๆส่วน blue ก็คือสีน้ำเงินสว่าง
โอเคซึ่งตรงเนี้ยครับ เราเข้าใจตรงนี้ ในส่วนนี้ ในส่วนของฮาเลมเนาะอย่างที่เห็นว่ามันไปทางโทนเข้มถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น navy ทีนี้ มันมีในส่วนของที่ว่าโอเคฮาเลมแจ้งตอนขึ้นว่าเป็น blue อะไรอย่างนี้ทีนี้ครับ สอบถามทางฮาเลมว่าจะเปลี่ยนให้เป็น blue ไหม ในตรงเนี้ยสภาให้เปลี่ยนฟรีเนื่องจากว่า อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของสภาในการตรวจเช็คตั้งแต่ขึ้นว่ามันไม่ใช่ blue
อีกแล้ว
ตรงนี้ทำให้ได้
ก็คือจะเปลี่ยนเป็น blue ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือเปลี่ยนให้ไปอยู่ในโทน blue ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนอันนี้สภาจะต้องเปลี่ยน
ว่างเลยคะ
ในชีทที่แสดงว่าต้องเป็น navy
เขาบอกว่าจริงๆแล้วสูทเรามันเป็นสี คือเขาอะถามว่า เราจะเอาเป็นสี blue หรือ navy blue เขาถามแค่นี้เลย
navy เฉยๆไม่มี navy blue
สี่รอบ
navy navy เฉยๆ navy หรือ blue เลือกเอา
blue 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 only blue just
blue ครับผม
ถ้าเป็น blue ต้องเปลี่ยนเฉดสีให้มันสว่างขึ้นนะครับ
ถ้าเป็น blue ต้องเปลี่ยนเฉดสีให้มันสว่างขึ้นเขาว่างี้
ไม่นี่มันสีน้ำเงินมันไม่ได้กลมเลย
สภาไปฟังใครมา
ใครตัดสินใจได้มาคุยหน่อยครับเรื่องนี้ผมไม่รู้นะ
อันนี้
ต่อสีหรือเปล่าวะเฮีย
เขาบอกว่าถ้าจะเป็น blue ต้องสว่างกว่านี้เขาว่าอย่างเงี้ย
บอกมันเปลี่ยน ReShade ไอ้สัตว์
นี่มันก็สว่างมากแล้วเป็นสว่างไหนแล้วสว่างกว่านี้ก็สีฟ้าเนี่ย
งั้นก็มาคุยหน่อยครับผมไม่รู้เรื่องนี้ ที่สภาชั้นล่าง
เจ๊อย่า ไปยอมนะเจ๊
ได้
จริงๆนี่ก็ blue นะ
โอเคครับมา
รอสักครู่นะครับ
สีเฉดแล้วก็มาโทษกู
ไอ้นี่คือ
เหมือนทองสุกเขามา report น่ะเอาตรงๆปะรู้เลยเนี่ย
ไม่มัน
ไม่รู้น้ำเงินยังไง
อันนี้คือข้างล่างคือคุยกับสภาแค่นั้นเหรอครับ
ส่วนเมื่อกี้
เรื่องนี้ผมไม่รู้
แจ้งแล้วเนาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทองสุกมันเข้ามาก่อนไงเฮียแล้วก็ไปแล้วปะ
ตรงเนี้ยครับ
คือทองสุกเขาพยายามจะหาเรื่องตีสีเรามันดูไม่ออกมันดูง่ายๆเลยแต่ว่า
เรื่องได้ตีมันได้ตีแล้ว
ใช่แต่ว่าจะเอายังไงอ่ะเรื่องสีเนี่ยให้คนตัดสินใจมาคุยเลย
เขาจะคุยเรื่องสี
เจ้ลงไปแล้วเฮียเจ้ลงไปแล้ว
โอเค
มันไปทาง navy มากกว่าทีนี้ โอเค
นี่ก็ blue นี่ไม่ใช่กลมเลยกลมมันต้องแบบเสาร์อาทิตย์มันต้องสีแบบทองสุกกันนะกลมอันนี้น้ำเงินดูไม่ผมอ่ะไม่ได้ใช้ ReShade คุณดูนี่เอาสีจอหลักของผมเนี่ยตาของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ ReShade เนี่ยผมไม่ได้ติ๊กสักอันเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย คุณว่ามันสีอะไร สีอะไรนี่
คือ
อ้าว
คุณสภาก็พูดไหม
คุณเห็นเป็นสีอะไร
มันคือน้ำเงินเข้มอ่ะ navy คือสีกลมหรือเปล่า
navy
น้ำเงินเข้มอ่ะน้ำเงินก็คือ blue ไงคะถ้าฟ้าก็คือ sky blue แล้ว
navy เอางี้ก่อน navy คุณเสยตั้ง
ครับ
ใช่ไหม เราลองอธิบายเพื่อนเราหน่อยว่า navy กับ blue เป็นยังไง
navy ก็สีกลมไงครับ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ navy คือสีน้ำเงินเข้มก็คือน้ำเงินโทนมืดที่ไปถึงกลม ส่วนต่อไป blue
ไม่นะคะมันคือเลี่ยงบาลีนะคะหนูนี่ว่า navy กลมคือกลมไงคะน้ำเงินเข้มก็คือน้ำเงินเข้มอ่ะชื่อมันคนละอย่าง เฉดก็คนละเฉด
ไม่ครับสองคือสอง ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดอ้างเรื่องเฉดสี การเทียบโค้ดสีครับ
ใครลงไปอ่ะใครลงไปบ้างที่คุยอยู่
เจกับ
เทียบโค้ดสีเนี่ย สัดส่วน
คนเดียว
โค้ดสีตาม RGB เนาะ
เขาบอกว่าไม่ให้
ที่เราส่งมาทางสภา มันไปทางนาวีมากกว่าครับเพราะว่าค่าความสว่างในโค้ดสีมีค่าที่ต่ำกว่า จึงไปทางนาวีมากกว่าที่เป็น blue ครับ
แก๊งมาจุด10มีใครว่างไหม
จุด10ไหนได้ปะ
โอ้ย
พวกเหมืองอะใครว่างมั้ง
เหมืองอะมีใครมาช่วยไหม
สักครู่นะครับ
ไปกัง
เยอะเลยสัตว์เลย
วิ่งมาเลย
กูแล้ว
ลอดช่องลอดช่อง
จุด10หน่อยฮะมีใครมาช่วยบอ
ลอดช่องหน่อยตามลอดช่องให้หน่อยดิ
จะอยู่เมือง
เนี่ย navy blue เนี่ย ChatGPT บอกเป็นสี blue เนี่ย เอาคนดูเนี่ย เนี่ย navy blue เนี่ย navy เนี่ยสีกู้ เหมือนกันตรงไหนวะ เนี่ย กับเนี่ย
ไปว่าสีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินน่ะ แต่ให้สว่างกว่านี้ก็คงไม่ได้หรอกมันคือสีน้ำเงิน ส่วนของมันคือสีกรมก็คือสีกรม มันไม่มีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับสีเรา
เอาจริงๆลุงชื่อที่สภาลงชีตอ่ะมันก็คนละสีแล้วนะ
มันไม่เกี่ยวกับสภาลงชีตหรอกสีกรมก็คือสีกรมเว้ย น้ำเงินก็คือน้ำเงินมันคนละส่วนกัน
สภามันลงชีตแบบนั้นน่ะ ไม่มีจริงๆเขาก็ไม่น่าไม่สมควรเรียกแล้ว
แต่คือเรียกไว้รอบแล้วไม่ใช่เหรอคะที่เราคุยกันว่าเราเป็นสีน้ำเงิน
เขาบอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของเขาเขาก็เลยจะมายืนยันอีกรอบนึง
มันเห็น
ก็ตรงนี้ครับที่ว่า
ข้อผิดพลาดแรกที่ว่าอ่ะรอตอนแรกเราลองไปนะนี่เป็นคนแจ้งเองค่ะว่าเป็นสีบลูคือสีน้ำเงินน้ำเงินก็ควรเป็นบลู
แล้วก็ให้สภามาตัดสินเลยว่าแบบ
ตรงนี้
แล้วทีนี้สภาลงไปเป็นนาวีอ่ะเขาทักท้วงมาแล้วนี่ก็บอกว่า อ่ะก็มาแจ้งให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ่ะก็เปลี่ยนชื่อแล้วไงคะ
ทีเนี้ยครับ ตรงนี้ก็มีแก๊งอีกฝ่ายทักท้วงเหมือนกันในตรงนี้ซึ่งอย่างที่บอกครับตรงนี้มีการเทียบสี โค้ดสีเลยนะครับในส่วนของโค้ดสีเนี่ยผมยกตัวอย่างโค้ดสีแบบนี้แล้วกันก็คือ โค้ดสีของนาวีเนี่ยมันคือ 000080 โค้ดสีของ blue คือ 0000FF ซึ่ง 111B63 มันไปใกล้โค้ดสี 000080 มากกว่า 0000FF ครับ เพราะฉะนั้นมันเลยใกล้เคียงที่จะเป็นนาวีมากกว่า blue ครับในตรงนี้ อันนี้ผมตรวจสอบให้โดยละเอียดเลยนะ
อืม ดึงสว่างกว่านี้ก็สีเดียวกับดูอยู่ ก็ใช่
อันนี้ขออนุญาตนะคะแล้วลองได้ลองเอาไฟล์สูตรนะคะลองไปเทียบโค้ดสีดูไหมคะ
ครับ ไฟล์สูตรที่ครบสี
ค่ะใช่ค่ะ
อืมสักครู่ครับ เดี๋ยวจิ้มให้เลย
น้ำเงินก็คือน้ำเงินสิวะไม่รู้ แล้วแต่ ถาม Chat GPT แล้วบอก ของพี่น้ำเงิน ก็เห็นกันอยู่ว่ามันเป็นน้ำเงินมันจะเป็นนาวีได้ยังไง
มาแล้ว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 
เรียวมาคุยที่สภาแทนหน่อยครับเรื่องนี้เราไม่รู้เรื่อง เรื่องสีสูตรอะไรเนี่ย
อยู่ข้างหน้าครับผมอยู่ข้างหน้า
ร้านสุสานว่างหนึ่งนะเปิดมีคนมา
เสียงคีย์บอร์ดเบาเหรอ เบาสิผมลดลงเนี่ย
โอเคแล้วส่วนไปในเรื่องของสีสูตร จิ้มมาให้ก็คือ โค้ดของสีสูตรที่อยู่ในสูตรก็คือ101 463ตรงนี้ยังถือว่าเป็นนาวีอยู่เนื่องจากว่า แปลงในส่วนของ เนาะ โค้ดสีมาเป็นตัวเลขเนาะทีนี้เรื่องต่อไป ในส่วนของน้ำเงินเนี่ยครับ ที่เป็นสีหลักเนี่ย มีความเยอะ ที่สุดเนาะแล้วก็แดงกับเขียว ในสีตรงเนี้ย มีน้อยจึงทำให้สีมืดเพราะฉะนั้นโดยรวมมันทำให้สีเข้มขึ้นพอสีเข้มขึ้น มันจะเข้าโซนนาวีเหมือนเดิมประมาณนี้ครับ
ไปกำลังไปกำลังไป สักครู่สักครู่
ออกมาก่อนครับ
อืม
เรียวเข้าไม่ได้
มัน ที่เราโค้ดสีที่เราแจ้งกับทางสภากับ
เขาให้เข้าแค่สองคน
โค้ดสีในสูตรอ่ะมันต่างกันนิดนึง
คุณสภาคะขอตัวแทนอีกคนได้ไหมคะ
ครับ เปลี่ยนคนได้ไหมครับงั้น
ได้ค่ะ
เฮียครับ
เปิดประตูให้เขาเปลี่ยนคนหน่อย
ครับผม
เรียวอยู่ข้างหน้าแล้วครับต้องออกมาคนหนึ่งครับถึงเข้าได้
เดี๋ยวผมออกเองครับ
เฮีย
ของเรามันเรียกว่า Royal Blue น่ะ ลุงจิสีเนี่ย
Royal Blue ของเขาคืออะไรครับนาวี
ของเขาคือนาวีของเราคือ Royal Blue ถาม Chat GPT มันยังตอบว่าเป็น Blue เลย มันจะใกล้เคียงกันตรงไหนสีเราสว่างกว่าเยอะ
มันมีแต่ คนตาบอดสี
ไม่ผมจะบอกว่าไม่ว่าอะไรเขาก็จะคิดไปในคือสมองมันสั่งการให้มันคิดไปเข้าข้างทางตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเข้าใจไหมลุงจิ
ไอเรื่องนั้น ตัดทิ้งเลยผมนะไอสภาครับ เรื่องการลงสูตรลงอันนี้มันลงได้ทุกวันไหมครับ
การลงสูตรเหมือนการเปลี่ยนอัตลักษณ์
การแบบเปลี่ยนลงสีอ่ะเปลี่ยนสีเนี่ยมัน เข้าไปไม่ได้ออกมา
ทำไมอ่ะ
ครบแล้ว
สองคน
สีฟ้า
ไอเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีเนี่ยมันสามารถแบบทุกวันไหมครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวสภาเช็คให้อีกทีนะครับ
บอกมันอยู่ที่มืดแล้วจะไปทางนาวี แล้ว ยังไง อยู่ที่มืดก็ที่มืดสว่างก็สว่างมันก็มีทั้งมืดและสว่างเหมือนกันปะวะเราก็ไปควบคุมพระอาทิตย์ไม่ได้ปะวะ mechanic เกมมันก็เป็นสว่างกับมืดปะ อย่างนี้ตอนผมใช้สีม่วงก็มีปัญหากับสีดำกันหมดอยู่ ไม่รู้อะไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
ไม่ต้องไปเถียงนะสีซีดไม่ซีดเปลี่ยนสีเดียวกันจบเลย
พี่เทวชุดสีกลมหน่อย สีกลมเหรอ
เถียงกันซีดสว่าง
ไม่เขาไม่อยู่
น้ำเงินไม่น้ำเงินนะ เถียงกันหลายเรื่อง สีเดียวกันจบ
อิงจากสีจอผมเนี่ยที่คุณดูอยู่กับผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ ReShade อะไรเลยเนี่ยไม่ได้ติ๊กสักอันเนี่ยดูดิ ผมใส่มาเพื่ออะไร
ถ้าเป็นเรื่องเปลี่ยนอัตลักษณ์หรือว่าสีสูทอย่างนี้เปลี่ยนได้ทุกวันครับสามารถติดต่อได้เลย
อ๋อโอเคครับ
ครับผมมีแค่ ซื้อสล็อตเสื้อผ้าครับที่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
มีแค่เรื่องซื้อสล็อตเสื้อผ้าครับที่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวครับ
โอเคครับรับทราบครับขอบคุณครับ
เวียดบ้านสั่งก็บอกว่าน้ำเงิน <laughs> อะไรวะ จริงๆงั้นเดี๋ยวผมมานะ
ครับผม